อันเฮ็ดอีหยังดูดิคลองกับปอมครับทั้งเ้ยมึงเอาเพลงหลายมันไปซ้ำอ้ยสิไหนดิวะโอ้ยเด็กน้อยมูนี่มันหอดย่ามันเหรอสมบูรณ์กับปอมนะมีโอกาสได้ไงบุนออัดที่นี่อ้ยหากินไปทั่วไปทิพย์นี่แหละครับของแซ่บอีสานก้อยกับปอมใส่บุกม่วงน้อยจวด <c oughs> โนสูกระไดเด็กน้อยมูนี่คาสัตว์ตัททิวิตรู้จักอยู่บ่มันเป็นบาปเป็นกรรมเด้บ่บาปหรอครับกกไไมันจ่สิกรเปไนวันมือเส้าอยู่โอ้ยโนสูกระไดเนี่พยพ่อใหญ่ฮีโนบอกให้หาให้ครบซีบโตยังหาบ่ครบอยู่ครับโอ้ยพ่อใหญ่ฮีกระไดเท่ากับ,บ่เท่าซื่อฮ่าใส่เด็กน้อยก็ขังขี่กับปลอมเสยเนาะ เพื่อนเอาสบู่ชิ่งลิงจ้างก่อนหนึ่งครับสบู่ชิงลิงจ้างห้องกระปอมครับเอาจังสี่ไปสู้ได้จักตัวแล้วสรงตัวครับใส่มาเบิองดูสองตัววะเตียหน้าขอไทยซีบิตมันเด้อ น่าเสียเอาไปปล่อยวัดโอ้ยเด็กหน่อยมูนี่สู้กระทำบาปทำกรรมเนาะกับพกอีตวนมันจักเวศบังดูเศร้าบาเนาะสันเอาเจ้าคนบ่ครับเดี๋ยวหน่าไทยชีวิตมันเองเอาเงินอยู่แล้วเอาพวกเอ้หนุ่ยสุพรหาเข้าตี ยปินี่บอกว่งน่อยว่เจ้าไม่เห็นอย่างเงย ก้อยกับปอมแล้วเจ้าไปได้กกับปอมมาแต่ใสไปข่วงมาวังหันโอ้แก้วก้อยกับปอมใส่บะม่วงที่เด็ดเลยจำปีของแซบอีสาน มาแท้งใดสูคือพร้อมหนาะพร้อมตากันดีแท้ป้าท,ทถืออาวุธลับคนละอันพุณนะผมมาเอาเงินค่ากระป๋อมครับไส <laughs> จจว่าเจ้าของมา <laughs> เฮาไทยชีวิตกระป๋อมเจ <laughs> ้าบาทครับ <laughs>